วิธีทำ PCR ที่ใช้บ่อยมากเลยนะ คือสมมติวันนี้มีฆาตกรรมเกิดขึ้น เหมืองโดนพีทฆาตกรรม พีทหมั่นไส้มันปาดคอนะคะถ้าวันหนึ่งตำรวจจะจับพีทขึ้นมา จะหาแบบว่าหาความจริงนะคะพบว่ามีหยดเลือดหยดหนึ่งหยดอยู่บนพรมของรถ วิธีการคืออะไร ก็คือเอาเลือดเนี่ย เอา DNA เลือดถูกไหมคะ มาเพิ่มจำนวนเยอะๆ แล้วค่อยเอามาทดสอบ PCR ช่วยเราอย่างนี้ คือถ้าน้องจำได้ค่ะ ตอนที่เราทำ replication น้องว่าเร็วหรือช้า ช้ามาก replication ช้ามาก เหตุผล replication ช้าเพราะหนึ่งมันเกิดในเซลล์สิ่งมีชีวิต พลังงานได้ไม่เยอะ พลังงานใช้พลังงานจาก ATP อันที่ 2 คือ replication เกิดช้าเพราะมันทำทั้งสาย DNA คือ DNA ต้องทำทั้งหมดอะทั้งเส้นโครโมโซมอะทำ replication ถูกป่ะ วันนี้มันก็เกิดแนวที่ว่า แล้วถ้าต้องการ replication เฉพาะยีนส่วนหนึ่งอะแค่ยีนยีนเดียว replication เฉพาะส่วนบางส่วนอะทำได้ไหมคำตอบคือทำได้นะฮะเขาเรียกกระบวนการนี้ว่า polymerase chain reaction polymerase แปลว่าการสังเคราะห์ใหม่สร้างโพลิเมอร์ chain คือลูกโซ่นะคะ reaction คือปฏิกิริยา คือปฏิกิริยาลูกโซ่ของการสังเคราะห์ใหม่ เรียกย่อๆว่า PCR polymerase ว่าการสร้างถูกไหมเขาเรียกว่าการแปลว่าสายโพลิเมอร์ถูกไหมเป็นเอนไซม์สายโพลิเมอร์ ถูกไหมโพลิเมอร์ polymerase คือเอนไซม์สร้างสายโพลิเมอร์ถูกไหม chain reaction คือปฏิกิริยาลูกโซ่ถูกไหมมาปฏิกิริยาลูกโซ่ถูกไหมคะมันปฏิกิริยาลูกโซ่ของการสร้างสายใหม่นะคะนะจริงๆแล้วคอนเซปต์ของเขาคือ in vitro enzymatic DNA amplification คอนเซปต์เขานะ in vitro enzymatic DNA amplification คอนเซปต์คืออะไรบ้างคอนเซปต์คือ in vitro แปลว่าในหลอดทดลอง vitro เนี่ยว่าหลอดทดลองนะในหลอดทดลองดีกว่าใน in vivo ยังไง vivo เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหม in vitro คือในหลอดทดลองดียังไง ใส่พลังงานได้เยอะ ถ้าในสิ่งมีชีวิตต้องใช้ ATP ถูกไหมแต่หลอดทดลองเราไปต้มได้ไหมต้มเลยนะ ต้มได้ใช่ไหมต้มคุณต้องใส่พลังงานได้เยอะนะคะ in vitro ข้อดีคือใส่พลังงานได้เยอะนะคะ enzymatic ตัวนี้ต้องเป็นเอนไซม์อะไรถ้าใช้พลังงานเยอะๆ ต้องเป็นเอนไซม์ที่ทนความร้อนใช่ไหมนะ enzymatic เนี่ยต้องเป็นเอนไซม์ทนความร้อน amplification DNA ก็คือ DNA amplification คือการเพิ่ม DNA DNA amplification คือการเพิ่ม DNA หมายความว่า amplify แปลว่าการเพิ่มจำนวน DNA โดยใช้เอนไซม์ทนความร้อนทำในหลอดทดลองเพื่อใส่พลังงานเยอะๆ เข้าใจไหมคะนะ เป็นการเพิ่มปริมาณ DNA บางส่วนเน้นนะคะ ข้อดีของเขาคือ 1 บางส่วน ในหลอดทดลองใช้โดยใช้เอนไซม์ที่สกัดจากแบคทีเรียในบ่อน้ำพุร้อน นะคะนะเช่น Thermus aquaticus Taq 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 โอเคไหมนะคะพูดง่ายๆคือข้อดีของมันคือ 1ทำหลอดทดลองใส่พลังงานได้เยอะ นะคะใช้เอนไซม์ ทนความร้อน นะคะนะและทำแค่บางส่วนของ DNA โอเคไหมเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จจากเหตุผลนี้น้องว่าจะเกิดเร็วหรือช้าเร็วแน่นอนพลังงานเยอะถูกไหม มีเอนไซม์เร่งถูกไหม ใช่ป่ะแล้วทำแค่บางส่วนของ DNA เกิดเร็วมากประหยัดเวลานะคะนะหลักการยังคงเป็นหลักการ vivo เหมือนเดิมคือเป็นหลักการ DNA replication in vivo เพียงแต่เอามาทำข้างนอกในหลอดทดลองยกอย่างง่ายๆน้องวิธีทำ PCR ที่ใช้บ่อยมากเลยนะคือสมมติวันนี้มีฆาตกรรมเกิดขึ้นเอาใครดีที่ไม่อยู่ในห้องเหมืองแล้วกันนะฮะเหมืองโดนพีทฆาตกรรมพีทหมั่นไส้มันปาดคอนะฮะแล้วก็ศพเหมืองเนี่ยน้องไปทิ้งในป่ารก โอเคไหมโดยการล่อลวงเหมืองเอาของกินล่อลวงนะฮะให้น้องเหมืองเอาของกินล่อลวงนะฮะเหมืองโดนไปขึ้นรถพีทเสร็จนะฮะพีทเอามีดเสียบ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 ปาดคอลูกนะฮะเลือดสาดเลยแล้วก็ศพเหมืองไปทิ้งในป่าลงดิบลึกโดนเสือกัดกินหมีกัดกินโดนเสือโดนหมีกินหมดแล้วไม่เหลือซากละโอเคไหมนะคะนะคำถามคือถ้าวันหนึ่งตำรวจจะจับพีทขึ้นมาจะหาแบบว่าหาความจริงนะคะพบว่ามีหยดเลือดหยดหนึ่งหยดอยู่บนพรมของรถพรมของรถพีท โอเคไหมปัญหาคือเลือดหยดหนึ่งเนี่ยเอามาตรวจสอบเจอไหมสกัด DNA มาได้เนี่ยเพียงพอให้ตรวจสอบไหมไม่เพียงพอวิธีการคืออะไร ก็คือเอาเลือดเนี่ยเอา DNA ในเลือดถูกไหมคะมาเพิ่มจำนวนเยอะๆแล้วค่อยเอามาทดสอบ พูดง่ายๆคือหลักการการเพิ่มปริมาณ DNA ที่มีน้อยๆเนี่ยให้มีเยอะๆแล้วมาใช้ประโยชน์ได้ นะคะนะจริงเคสเนี้ยมันใช้จับผู้พันตึง จับผู้พันตึงไหมหลายปีแล้วในน้องเด็กๆแล้วผู้พันตึงเป็นมาเฟียเป็นทหารมาเฟีย ชอบอุ้มฆ่า คือสมมติเวลาหมั่นไส้ใครใช่ป่ะสมมติหมั่นไส้ใครเช่นพีทหมั่นไส้เหมืองเหมือนเดิมนะคะสวยกว่าอะไรเงี้ย กินเก่งกว่าอะไรเงี้ยแย่งของกินฉันไปพีทหมั่นไส้ใช่ป่ะนะก็ไปบอกผู้พันตึงว่าเนี่ยจ่ายเงิน 70,000 อุ้มฆ่าเหมืองแก๊งนี้เขาส่งหาน้องไปจับเลยแล้วก็ไปจับไปนั่งยางรถยนต์แล้วก็จุดไฟเผาทำจริงๆนะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเห็นไหมมันคือประโยชน์ของคดีนิติวิทยาศาสตร์เรียนในเมืองนอกเนี่ยน้องนะคะคดีต่างๆเขาจะเก็บหลักฐานหมดเลยว่า DNA ของใครเงี้ยนะคะถ้าเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุเขาจะเก็บมาหมดเลยแล้วก็มาทดสอบนะหลักการประมาณนี้เขาเรียก PCR โอเคไหมคะนะหรืออย่างสมมติน้องเก็บก็ได้อย่างเสมหะคนไข้เงี้ยมาตรวจถูกไหมต้องการหาเชื้อไวรัสหรืออย่างไวรัส HIV เงี้ยตรวจไวรัสในเลือดนะคะมันมีน้อยมากเงี้ยถูกไหมคะวิธีการคือจะตรวจเจอก็ทำไงทำกระบวนการ PCR เพิ่มจำนวนก่อนแล้วค่อยตรวจเนอะป่ะอย่างต้องการไวรัสหวัดนก DNA หวัดนกมาพิสูจน์เงี้ยต้องทำ PCR ก่อนนะคะนะและยิ่ง PCR มีประโยชน์อย่างหนึ่งคืออย่างนี้ในบางครั้งอะน้อง ตอนน้องตัดต่อยีนจะตัดต่อยีนได้ไหมยีนที่น้องตัดใส่อะน้องจะตัดจากสิ่งมีชีวิตทีละยีนทีละยีนหรือว่าตัดยีนเดี๋ยวเราค่อยทำ copy ตอนน้องตัดต่อใส่พลาสมิดถูกไหมถูกไหมน้องจะตัดมาจากทุกสิ่งมีชีวิตทีละชิ้นทีละชิ้นตัดสิ่งมีชีวิตจริงทีละชิ้นทีละชิ้นหรือตัดมาชิ้นเดียวแล้วค่อย copy แล้วก็ใส่ทีเดียวรวดเดียวเลย200ชิ้นก็ตัดครั้งเดียวถูกไหมลูกตัดครั้งเดียวแล้วมาทำอะไร PCR ก่อนเข้าใจความไหมแล้วค่อยมาตัดต่อใส่พลาสมิดคือเราไม่ตัดทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นตัดต้นกำเนิดเสร็จใช่ปะทำ PCR แล้วก็ค่อยทำการใส่ตัดต่อแล้วพอเชื่อมเสร็จถูกไหมเราจะตัดต่อใหม่อีกรอบไหม ไม่แล้วก็ของที่ตัดต่อได้ไง PCR อีกเพิ่มจำนวนมหาศาล เข้าใจความหมายไหมพูดง่ายคือทุกอย่างทำครั้งเดียวนอกนั้นทำการ Copy ด้วยวิธีการ PCR พูดง่าย PCR คือเครื่องถ่ายเอกสารบนโลกของพันธุศาสตร์เข้าใจความหมายไหมน้องต้องการอะไร Copy ออกมามาทำให้เหมือนกันหมดเลย โอเคไหมคะนี่คือ PCR หลักการคือเน้นแล้วนะ in vitro enzymatic DNA amplification คือการเพิ่มปริมาณ DNA โดยใช้เอนไซม์ทนความร้อนทำในหลอดทดลองและสามารถทำความยาวแค่บางส่วนก็ได้หรือทั้งหมดก็ได้นะคะอ่ะดูเครื่องมือชิ้นแรกที่ใช้เราเรียกว่า template คือน้องต้องมีแม่แบบที่เราต้องการก่อนนะคะนะเป็นแม่แบบในการเพิ่มปริมาณ DNA ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอามาจากตอนระยะ interphase ตอนเป็นสายโครมาตินให้มันคลายตัวก่อนเนอะปะเราก็ตัดช่วงมาช่วงหนึ่งอะมาเป็นต้นแบบนะคะเรียก DNA template นะคะตอนนั้นสิ่งที่น้องทำคือน้องเติมใครคะเติม primer นะคะ primer ครั้งนี้จะไม่ใช่ RNA แล้วนะ primer ครั้งนี้จะเปลี่ยนไปเป็น DNA primer ถ้าในสิ่งมีชีวิตปกติจะใช้ RNA เป็น primer ถูกไหมแล้วค่อยต่อ DNA ออกไปแต่ครั้งนี้เราใช้ DNA เป็น primer เลยนะคะเอา DNA primer ยาวประมาณ 10-30 เบสนะคะโดยทำ primer ให้จับได้กับบริเวณต้นสายของแม่แบบเข้าใจความหมายไหมอย่างกรณีเนี้ยนะคะหนึ่งสายเนี่ยก็จะติด primer ปะลงไปตรงเนี้ยเป็นต้นแบบนะเรียกว่า primer DNA primer นะคะจากนั้นพอน้องจะทำการเพิ่มจำนวนใช่ไหมน้องก็ใช้เอนไซม์ DNA polymerase ของพวกแบคทีเรียทนความร้อนใส่ลงไป นะคะมันก็ทำหน้าที่เติมนะคะและข้อดีของตรงนี้คือน้องดู ถ้าน้องไปสายสั้นๆมันจะไม่เกิด leading กับ lagging ถูกปะ แต่มันจะเริ่มที่ตรงไหน3ไป5และ3ไป5เข้าใจความหมายไหม ตอนน้องทำในสิ่งมีชีวิตอะมันเป็นเส้นยาวถูกปะน้องต้องแหวกมันออกอันหนึ่ง3ไป5อันหนึ่ง5ไป3แต่พอน้องทำสายสั้นๆถูกไหมพอมันแยกออกจากกัน เราก็ทำ3ไป5ฝั่งนี้อีกฝั่งก็3ไป3ไป5เข้าใจความหมายไหมเห็นในรูปนี่เห็นไหม วิ่งขึ้นวิ่งลงเลยเพราะฉะนั้นทุกเส้นเป็นอะไรหมดเลย leading หมดเลยไม่มี lagging เข้าใจความหมายไหมเพราะเส้นมันสั้นนะคะนะแล้วเราเติมเนี่ยค่ะจะต้องเติมในรูปของนิวคลีโอไทด์ไตรฟอสเฟต โอเคไหมทำไมต้องเติมนิวคลีโอไทด์ไตรฟอสเฟตเพราะรู้อยู่แล้วว่าเวลานิวคลีโอไทด์มาต่อต้องต่อในรูปไตรฟอสเฟตก็ใส่ไป 4 ตัวคือ A T C G นะคะเติมแมกนีเซียมลงไปเร่งปฏิกิริยานะคะเติม buffer ควบคุม pH แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิเช่นทำ water bath สัก 80 ไปได้ให้ความร้อนนะคะนะแล้วก็มีเครื่อง PCR machine ในการกำหนดสภาวะควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมต่อช่วงเวลานะคะเบ็ดเสร็จทำเสร็จเนี่ยรวดเร็วมากเลยแป๊บเดียวเสร็จนะดูในรูปนะอ่ะอุปกรณ์ดูอุปกรณ์ก่อนนะคะนะหลักการง่ายๆคืออย่างนี้เลย ก็คือน้องเอา sequence ที่ได้มานะคะทำการแยกออกจากกันถูกไหม primer มาจับ replication เติมไตรฟอสเฟตเติมมาให้เหลือรูปโมโนฟอสเฟตถูกไหมและสลัดฟอสเฟต2ตัวทิ้งที่เรียกว่าไพโรฟอสเฟตทิ้งถูกไหมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆเป็นลูกโซ่สังเกตไหมจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8เห็นไหมคะเกิดได้ไวมากเขาเรียกว่า chain reaction โอเคไหมนะคะมีอุปกรณ์อื่นก็แมกนีเซียมอะไรก็ว่ากันไปนะอ่ะที่ให้มาดูขั้นตอนดูเครื่องมือนะคะนี่เครื่อง PCR นะทำเสร็จเลยเครื่อง PCR พอยัดผ่านเครื่องนี้ปุ๊บนะคะสุดท้ายมันจะออกมาเป็น2 copy นะเราก็ใส่เข้าไป ใส่ต้นแบบใส่ buffer ใส่ primer ใส่นิวคลีโอไทด์ใส่ Taq polymerase ลงไป มาจัดการหมดให้เสร็จเลยนะคะอ่ะมาดูขั้นตอนละเอียดนิดนึงเป็นยังไง ขั้นตอนละเอียด PCR คือ 1เขาเรียกว่า denature นะคะหรือ denaturation จะใช้อุณหภูมิประมาณ 92-95 นะคะตัวนี้ทำให้สาย DNA เนี่ยแยกออกจากกันนะคะแยกกันเป็นสายเดี่ยว ตอนนั้นน้องจะเริ่ม annealing นะคะ annealing คือการเกิดเป็นวงแหวนถูกไหมเกิดรอบนะ annealing ก็คือเริ่มจากการที่เอา primer เนี่ยค่ะมาจับนะคะกับต้นสายปลาย3 prime ทั้งสองฝั่ง โอเคไหมนะคะตรงนี้เครื่อง PCR จะลดอุณหภูมิลงมาจาก 92 95 ลดลงมาเหลือ 35ถึง60 นะคะ primer จะจับกับต้นแบบที่เป็นคู่สมนะคะตอนนั้นจะเกิด extension ก็คือ T ประมาณ 72 นะคะ T ประมาณ72 คือการสร้างนิวคลีโอไทด์สายใหม่ โดยต่อที่ 3 เริ่มต้นใน 3 ใช่ไหมไปเรื่อยๆ จนจบเส้นนะคะแล้วก็ทำซ้ำเนี่ยประมาณสัก 30-40 รอบนะคะนะโดยจำนวน DNA ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเท่ากับ 2กำลัง n เมื่อ n คือจำนวนรอบ โอเคไหมเช่น 1 ไปเป็น 2 2 ไปเป็น 4 4 ไปเป็น 8 เห็นไหม3รอบได้ 8 ถูกไหมถ้า 4 รอบเท่าไหร่4รอบเท่าไหร่16 ถูกไหมถูกไหมคะงั้นเบ็ดเสร็จเนี่ยจากน้อยมากที่น้องมี1โมเลกุลเงี้ยมันจะปาไปเป็นล้านเลย ตอนผ่านไปสัก 30-40 รอบ โอเคไหมนี่คือ PCR นะคะนะสรุปง่ายๆ ตารางตรงนี้นะเริ่มที่ denature นะคะใช้ helicase นะถ้าเป็นใน replication ใช้ helicase ถูกไหมแต่กรณีใช่ละใช้ความร้อนประมาณ 90 ถูกไหมมันก็แยกละ denature ละถูกไหม annealing ถ้าเป็น replication ใน central dogma เราจะใช้ RNA ถูกไหมแต่ถ้ากรณีใช้เป็นละ DNA สังเกตไหมว่าอุณหภูมิจะสูงกว่าอุณหภูมิห้อง เพราะไม่ต้องใช้เอนไซม์อย่างอื่น แต่ถ้า replication ต้องใช้เอนไซม์จำนวนมาก ถูกไหมพวกแยก พวกจับ primer เงี้ย เราบอกไม่ต้องใช้หรอก เราใช้อุณหภูมิในหลอดทดลองเป็นพลังงานเอา นะคะ เพราะฉะนั้น annealing ใช้ DNA primer นี่คือข้อต่าง extension นะคะส่วนต่อขยาย ถ้าอุณหภูมิร่างกายมนุษย์ก็ใช้ 37 เอนไซม์ DNA polymerase นะ แต่ถ้าเป็น PCR ใช้มัน 72 นะคะ เอนไซม์คือ Taq นะคะ Taq DNA polymerase เวลาก็ถ้าเป็น replication ก็ช้าหน่อย ขึ้นอยู่กับชนิดของเซลล์ PCR ได้จำนวนเท่ากันเนี่ย2-4 ชั่วโมงเสร็จแล้วจบแล้วนะคะนะ แต่ต้องระวังนิดนึงเป้าหมาย ถ้า replication ทำทั้งสายจีโนม โอเคไหมโครโมโซมทุกเส้นทำหมด โอเคไหมหนึ่งทำทั้งโครโมโซมทั้งจีโนม แต่ถ้าเป็น PCR ทำแค่ละส่วนสั้นๆ ที่เราสนใจ ถูกไหมคะ นี่คือความแตกต่างนะ ตารางนี้กาไว้หน่อยออกข้อสอบนะคะลูก สังเกตนิดนึงนะคะ ในกระบวนทำการทำ PCR เนี่ยน้องนะคะ กราฟที่ได้มักจะเป็นกราฟ exponential กราฟอย่างนี้ ถูกไหมลูก เป้าหมายของ PCR คือทำแล้วกราฟมักเป็น exponential คือเป็นรูปตัว J แรก ๆ เพิ่มน้อย หลังๆ เพิ่มเป็นไง เพิ่มเยอะ เช่น พอเป็นล้านแล้วข้างหน้าเพิ่มอะไรอีกล้านหนึ่งถูกปะแต่ถ้ามีแค่หนึ่งจะเพิ่มแค่หนึ่งกับหนึ่งถูกปะหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่ก็เพิ่มแค่หนึ่งหรือสองถูกปะแต่พอล้านมันจะกลายเป็น2ล้านเพิ่มทีละล้านเป็นตัว exponential แต่ช่วงท้ายของมันเนี่ยจะเป็นรูปตัว S ไม่เป็น exponential ตลอดเพราะอะไร เพราะช่วงนี้บ่งบอกว่าอะไร สารตั้งต้นไหมคะ เริ่มหมดใช่ สารต้นเริ่มหมด คือทำไปหมดแล้วทำไปเกือบหมดแล้วไง ถูกไหมมันก็ไม่เป็น exponential แล้วถูกไหมมันก็เริ่มตลบลงมาถูกไหมคะ แล้วก็เริ่มคงที่ เพราะทำมากกว่านี้ก็ไม่ได้ละ เพราะสารต้นหมดไปแล้ว ถูกป่ะตำแหน่งที่คงที่นะก็คือสารหมด นะตำแหน่งคงที่คือสารต้นหมดนะนี่คือกราฟนะ ไม่ยาก PCR